มามามา
ป้าดาทักทายด้วยค่ะที่นี่ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่เหรอ ที่นี่ที่สระที่สองเป็นสระขุดใหม่ แต่น้ำยังไม่ใสนะคะ ตัวนี้
อันนี้ยายปลูกอะไรอยู่คะเนี่ย
อันนี้มันเทศ
อ๋อมันเทศ
จ้า
มันเทศมีข่ามีมันมี
ปลูกมันเทศ
อะไรหลายๆ
เดี๋ยวพามาดูทางนี้มา
มันเทศนี้ปลูกไว้นานหรือยังคะ
ก็มันลงหัวแล้วนะเนี่ย2 เดือนแล้ว
มันต้องมีน้ำไหม
โอ้นี่แหละมันไม่มีน้ำนี่แหละ
ถ้าเขามีน้ำมารดครั้งสักครั้งสองครั้งเขาน่าจะ โตเร็วกว่านี้แล้วก็น่าจะออกหัวได้เร็วเนาะแต่ถ้ามันแข็งมากก็ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่ เราทำดินนี่เราไม่ได้ดินมันอยากแข็งหน่อยนะ ที่นี่ก็เลยมันหัวมันไม่ค่อยอันนั้น โอ้ยดูแม่เปิดน้ำลืมคืนหนึ่งเต็มเต็มเอ้า เข้ามาตรงไหนกันได้เนี่ย นี่
มันเทศแล้วก็จะมีข่านะคะ
ขามะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม เพิ่งลงใหม่อยู่ประมาณ20 ต้นค่ะ ก็ยังไม่สวยนะคะเพิ่งลงใหม่ ต้องรดน้ำทุก2 วัน กล้วยกับเพิ่ง มีข่ามี มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย นี่แหละ
เป็นเศรษฐกิจอยู่หลังบ้านในพื้นที่ที่สองนะคะที่ จะมีมันเทศเนาะ แล้วก็จะมี มะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหมการทำเกษตรของป้าดาเนี่ยต้องใช้ความอดทนนะคะอยากได้อะไรก็จะต้องอดทนในการทำมันขึ้นมาแล้วก็ใช้ระยะเวลานะคะต้องมีระยะเวลาของมันด้วยเสมอนะคะ
ปลูกแล้วต้องดูแลนะคะไม่ดูแลไม่ได้ วันนี้มันหน้าแล้งไง ดู